ทีนี้เรามาต้อนรับดาวดวงใหม่ประดับวงการบันเทิงกันบ้างครับ
ค่ะ เธอคนนี้นะคะมาจากเวทีการประกวดนางงามน้องใหม่
อืม
Miss Grand Thailand ค่ะ
สามสิบสี่ ญาดา เทพพนม เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนแรกของประเทศไทย
สาววัย ยี่สิบเอ็ด จากรั้วจามจุรี อ๋อยาดาเทพนม พกความมั่นใจเกินร้อย คว้ามงกุฎจากเวที Miss Grand Thailand สองพันสิบสาม มาครองเป็นคนแรกได้สำเร็จค่ะ ซึ่งสาวอ๋อก็ชนะใจกรรมการด้วยความสวยและไหวพริบในการตอบคำถามที่ฉะฉาน แถมยังฉายแววด้านการแสดง จนได้รับตำแหน่ง Miss Grand Rising Star เพิ่มไปอีกรางวัล โดยเจ้าตัวยังก้มกราบแทบเท้าคุณแม่เพื่อเป็นการขอบคุณ ที่เป็นแรงผลักดันให้เธอเข้าประกวดครั้งนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากจะพร้อมปฏิบัติหน้าที่นางงามแล้วนะคะ Miss Grand Thailand คนแรก ยังออกตัวแรงว่าพร้อมเล่นละครโชว์ฝีมือการแสดง ร่วมกับพระเอกในดวงใจแล้วค่ะ
อยากเล่นกับพี่วีวีรภาพค่ะ เพราะว่าพี่วีเป็นนักแสดงที่มากความสามารถเช่นกันเป็นคนที่ friendly มากๆค่ะ แล้วก็พี่วีเองก็คงจะชื่นชอบการเล่นละครกับนางงามเช่นกัน อ๋อจึงคิดว่าคงจะเป็นการร่วมงานที่สนุกดีค่ะ
โดยในเดือนตุลาคมนี้นะคะสาวอ๋อยังต้องทำหน้าที่เจ้าบ้านต้อนรับสาวงามจาก
ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆสื่อมวลชนเพื่อนๆ
สามสิบประเทศที่จะมาประกวดในเวทีน้องใหม่ระดับโลกอย่าง
เป็นเวทีเกิดใหม่
Miss Grand International สองพันสิบสาม ที่มีหัวเรือใหญ่เจ้าเก่าอย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลเป็นผู้จัดการประกวดเป็นครั้งแรกอีกด้วยค่ะ
แม่สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยใช่ค่ะมา
ยังอยู่ที่ข่าวดีกับสาวสวยนะครับ เป็นข่าวดีที่ฟังให้ดีนะครับสำหรับคนที่อยากไปฝรั่งเศสกับยายาอุรัสยาติดตามครับ
อืม
Nine Entertain ชวนคุณไปเที่ยวฝรั่งเศส เมืองต้นตอแหล่งกำเนิดน้ำหอมชื่อดังระดับโลก กับยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน ในแคมเปญสุดพิเศษ twelve plus Summer in France ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทเวลฟ์ พลัส
ช่วงหน้านะคะ บันเทิงต่างประเทศค่ะ เราก็มีข่าวดาราฮอลลีวูดวีนแตกจะเป็นใครเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
ครับ ส่วนช่วงนี้นะครับเราไปดูกันก่อนว่าทำไมสาวมด